ฝากเงินเข้าหน้าเคาน์เตอร์ธนาคารถูกนับนำส่งสรรพากรด้วยไหมคะ นี่เป็นปัญหาที่คนที่ฝากเงินทั้งหลายค่อนข้างจะกังวลใจว่าจะถูกนำส่งข้อมูลให้กับทางกรมสรรพากรไหม อยากจะบอกว่าวันนี้ค่ะ ไม่ว่าคุณจะฝากผ่านทางไหนก็ตาม ขอให้เป็นฝั่งขารับเข้านะคะ พี่สรรพากรบอกว่านับทุกอนูที่เกิดขึ้นค่ะ สมมุติวันนี้ค่ะคุณฝากทั้งหน้าเคาน์เตอร์ คุณฝากทั้งเครื่องผ่าน ATM ใช่ไหมแล้วคุณก็มีการรับโอนเข้า เขาจะนับทุกๆ ครั้งที่มีการฝากนะ แต่สรรพากรบอกว่าฉันให้เธอนับเฉพาะฝั่งขารับนะ นี่เป็นการปาณีมาก อยากรู้แค่จริง ๆ ไม่มีอะไรหรอกค่ะ จริง ๆ ไม่ใช่อะไรนะสรรพากรแค่อยากรู้ว่าวันนี้รายรับคุณเท่าไหร่ เพราะถ้าคุณออกปุ๊บแล้วนับด้วยเนี่ยฉันจะรู้ไหมล่ะ พี่สรรพากรเขาไม่ได้อยากจะรู้นะเว้ยว่าวันนี้คุณจ่ายอะไรไปบ้าง แต่พี่สรรพากรแค่อยากจะรู้ว่าวันนี้คุณรับรายได้จากอะไรเข้ามาบ้างในบัญชีของคุณ เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่ว่าคุณจะฝากหน้าเคาน์เตอร์ฝากที่ไหนก็ตามนับหมด และถ้ามันถึงเกณฑ์คือเขาจะนับเป็นรายธนาคารนะ สมมุติวันนี้คุณมีเงินเข้าธนาคารสีเขียวนะคะ ที่คุณฝากหน้าเคาน์เตอร์ไปสัก 100 ครั้ง และก็มีการรับโอนผ่านบัญชีต่างๆของคุณที่ผ่านธนาคารสีเขียวของทุกบัญชีในธนาคารสีเขียว จะถูกนับรวมกัน โดยเขาจะรับยอดตั้งแต่ 1 มกราคมถึง 31 ธันวาถ้ารวมกันแล้วของธนาคารสีเขียวมากถึง 3,000 ครั้ง ถึงจำนวนเงินของธนาคารสีเขียวอะค่ะ อาจจะเพียงแค่ 50,000 บาท 500,000 บาท ก็ถูกนำส่งกรมสรรพากรภายในมีนาของปีถัดไปนะ แต่ถ้าไม่ถึง 3,000 ครั้งก็มาดูว่าไอ้เงินฝากอะค่ะที่เข้าธนาคารสีเขียวของคุณเนี่ยรวมทั้งปีละมันถึง 400 ครั้งได้เกิน 2 ล้านบาทขึ้นไปไหมสมมุติว่าคุณเปิดธนาคารสีเขียว 5 สาขาทั้ง 5 สาขามารวมกันตอนสิ้นปี มันรวมแล้วได้ถึง 550 ครั้ง ยอดรวมมันถึง3,500,000 บาท แบบนี้นะคะ ธนาคารสีเขียวจะส่งข้อมูลให้กับทางกรมสรรพากรภายในมีนาของปีถัดไป และข้อมูลเหล่านี้จะถูกเก็บในระบบของทางกรมสรรพากรถึง 10 ปีนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ว่าคุณฝากหน้าเคาน์เตอร์หรือฝากทางไหนก็ตาม ทุกๆ ครั้งที่มีการรับเงินเข้าบัญชีธนาคารของคุณไม่ว่าจะเป็นแบงก์ non-bank e-wallet ทั้งหลาย นับรวมส่งสรรพากรทั้งหมดค่ะ และถ้าคุณอยากได้รับสาระความรู้ดีๆ ก็สามารถติดตามได้ที่เพจประหยัดภาษีแบบถูกวิธี by นวลวรรณ Tax Expert ค่ะ และถ้าคุณไม่อยากจะพลาดสาระความรู้ดีๆ จากอดีตเจ้าหน้าที่สรรพากรมากกว่า 17 ปี คุณสามารถกดติดตามได้ที่ @taxexpert ทุกครั้งที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆ เราจะส่งตรงถึงมือถือคุณค่ะจำไว้อย่าเพิ่งเสียภาษีถ้ายังไม่ได้คุยกับอาจารย์นวลเพราะมีวิธีประหยัดภาษีที่คุณคาดไม่ถึงอีกเยอะค่ะ